ข้อความจากท่านมหาเทพมิคาเอล คุรุที่รักทั้งหลาย ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมานี้ เราได้มุ่งความสนใจไปที่เรื่องของความเป็นจริงในระดับกาแล็กซี่และระดับจักรวาล เพื่อให้คุณได้มองเห็นภาพรวมของการสรรสร้างสรรพสิ่ง การทำงานของเอกภพได้ง่ายดายยิ่งขึ้น เรารู้สึกได้ว่าคุณหลายคนกำลังรู้สึกว่า ขอบเขตของโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองได้ขยายออกไปกว้างไกลมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ในขณะที่มีอีกหลายคนที่รู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก กับความมโหฬาร ความสลับซับซ้อนของกระบวนการทางวิวัฒนาการที่คุณกำลังประสบอยู่ในขณะนี้ ยิ่งข้อมูลใหม่ๆผ่านเข้ามามากเท่าไหร่ ความตระหนักรู้ของคุณก็ยิ่งจะขยายตัวออกไปกว้างไกลมากขึ้นเท่านั้นด้วย ความเชื่อแบบงมงายไร้เหตุผลทั้งหลาย รวมถึงกรอบความคิดและความเชื่อแบบมีส่วนถูกแค่ครึ่งๆกลางๆทั้งหลายของคุณ ก็จะถูกทำให้สูญสลายหายไปตามไปด้วยเช่นกัน แม้ในช่วงแรกๆของการรับรู้ข้อมูลใหม่ๆเหล่านี้ มันอาจทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความเสี่ยงที่จะเชื่อ และก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้หรือไม่ด้วยนั้นก็ตาม แต่ว่าท่านคุรุทั้งหลาย มันก็เป็นแบบนี้เสมอนั่นแหละ มันจะเกิดขึ้นในเวลาที่คุณขยับออกมาอยู่นอกขอบเขตของสิ่งที่ตัวเองรู้แล้ว เพื่อมาอยู่ในขอบเขตของสิ่งที่ยังไม่รู้ และต้องเผชิญกับความสับสนอลหม่านของการเปลี่ยนแปลง ที่จะนำไปสู่การก่อกำเนิดขึ้นของบางสิ่งบางอย่างที่ใหม่กว่าเดิม และดียิ่งกว่าเดิม ใช่แล้ว เรากำลังพยายามที่จะให้คุณมองเห็นภาพลักษณ์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมของอนาคตของคุณเอง เรากำลังทำให้คุณรู้สึกสะดุดใจกับสิ่งที่คุณเป็นจริงๆอยู่ เกี่ยวกับต้นกำเนิดในระดับเอกภพของคุณเองด้วย นอกจากนี้เรากำลังอธิบายคร่าวๆถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้กับคุณฟังด้วย อย่างไรก็ตามเราก็ตระหนักรู้อยู่เสมอว่า เพราะว่าในขณะนี้คุณกำลังอาศัยอยู่ในโลกแห่งโลกียวิสัยใบนี้ ดังนั้นคุณจึงจะต้องมีการดิ้นรนต่อสู้ มีความลังเลสงสัย มีความกลัว มีความเจ็บปวด มีความเบื่อหน่ายเป็นธรรมดา ในอดีตที่ผ่านมา เราเคยสอนเทคนิคต่างๆ เคยสอนวิธีการทำสมาธิแบบต่างๆ เคยให้คำแนะนำมากมายเอาไว้ให้กับคุณแล้ว เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณคงได้เคยนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์บ้างแหละ ไม่มากก็น้อย แม้เพียงบางส่วนก็ยังดี แต่เราก็ยังหวังอีกว่า คุณจะนำพวกมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์ทุกๆวัน จงกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณไป คราวนี้เราจะสอนวิธีการอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นวิธีการปฏิบัติอย่างง่ายๆให้กับคุณอีก ซึ่งถ้าคุณตั้งใจใช้มันจริงๆแล้วล่ะก็ มันจะช่วยให้คุณสามารถเคลื่อนผ่านกระบวนการเปลี่ยนรูปแบบในครั้งนี้ไปได้อย่างง่ายดายและอย่างนุ่มนวล มันขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณเอง คุรุที่รักทั้งหลาย ไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้ จงเชื่อเราเถอะ ถ้าเราพูดว่า หากคุณตั้งใจฝึกฝนและปฏิบัติตามเทคนิคเหล่านี้ ตามข้อมูลเหล่านี้ที่เรากำลังจะมอบให้คุณอยู่นี้แล้ว ภายในระยะเวลาไม่นาน โลกของคุณ และโลกแห่งความเป็นจริง เรียลลิตี้ของคุณ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว ประสบการณ์ทั้งหลายที่เกิดในชีวิตของคุณ มันเป็นไปแบบนี้ ก็เพราะว่าความเชื่อและความเข้าใจของคุณเองทำให้มันต้องเป็นแบบนั้น ดังนั้นถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อและความเข้าใจของตัวเองสมัย โลกแห่งความเป็นจริงของคุณก็จะเปลี่ยนไปด้วยโดยปริยาย สิ่งที่คุณจะได้เห็นและจะได้ประสบในชีวิตของตัวเองนั้น มันจะขึ้นอยู่กับคลื่นความถี่ของกระแสความคิดที่จะถูกฉายออกมาจากความคิดของคุณเองในแต่ละวัน ดังนั้นคุณจึงควรจะทบทวนอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้ดี ทบทวนอย่างมีสติสัมปชัญญะด้วยว่า คุณรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเอง เกี่ยวกับสัมพันธภาพของตัวเองกับผู้อื่น เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ เกี่ยวกับสุขภาพอนามัย เกี่ยวกับความสุข เกี่ยวกับโลกที่อยู่รอบๆตัวคุณ เพราะว่าความคิดและความเชื่อของคุณจะไปสร้างให้เกิดสิ่งที่คุณเองจะต้องประสบในแต่ละวัน และในทุกๆวันขึ้นมา คุณอาจไม่อยากที่จะยอมรับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นัก แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามมันก็คือความจริง โดยเริ่มต้นจากสภาวะแวดล้อมที่คุณเกิดมา รวมถึงร่างกายเนื้อของคุณเองด้วย รวมถึงความอ่อนแอ ความเข้มแข็งของร่างกายเนื้อของคุณด้วย ทั้งหมดนี้มันก็คือสิ่งที่คุณเองนั่นแหละเป็นคนเลือกมันขึ้นมาเอง คุณก็ได้ทำแบบนี้มาแล้วโดยตลอดเลย การเป็นนายเหนือตนเองนั้นหมายความว่า การเป็นผู้ที่สามารถควบคุมความอยาก ความคิด อารมณ์และความรู้สึกต่างๆของตัวเองได้ หมายถึงการเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยต่างๆที่ไม่ดีไม่งาม ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเองได้โดยเด็ดขาด โดยสิ้นเชิง ดวงใจอันเป็นที่รักทั้งหลาย เราขอรับประกันกับคุณได้เลยว่า เส้นทางที่คุณคิดว่ามันเป็นเส้นทางที่ง่ายดายนั้น แท้ที่จริงแล้วมันคือเส้นทางที่อ้อมและทุรกันดาร หรือก็คือเส้นทางที่ทอดยาวไกล เพื่อกลับคืนสู่บ้านเก่านั่นเอง เพราะว่ามันคือสิ่งที่อีโก้ผลักดันให้คุณมีพฤติกรรมที่เกินขอบเขตมากขึ้นเรื่อยๆ และให้คุณลุ่มหลงในประสาทสัมผัสมากขึ้นเรื่อยๆ ให้คุณตั้งหน้าตั้งตาทำเพื่อตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเอง เราจะให้ความช่วยเหลือคุณต่อไป รวมถึงให้คำแนะนำ ให้ภูมิปัญญาแก่คุณต่อไป แต่ในท้ายที่สุดแล้ว มันก็ขึ้นอยู่กับคุณเองว่า จะเลือกใส่ใจกับการขยายตัวภายในของหัวใจและจิตใจของตัวเองหรือไม่ เพื่อที่จะทำให้จิตวิญญาณหรือตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวคุณเอง สามารถที่จะชี้ทางชีวิตใหม่ให้กับคุณได้ ไม่เช่นนั้นแล้ว คุณก็จะเอาแต่ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ตอบสนองต่อสิ่งภายนอกต่างๆ ที่คุณเองเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ด้วยกระแสความคิดความเชื่อของคุณเองอยู่ต่อไปเรื่อยๆ เราพร่ำบอกกับคุณอยู่เสมอๆว่า คุณสามารถบอกกับตัวเองได้เลยว่า ตอนนี้คุณทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้ว โดยดูจากความราบรื่นของชีวิตของคุณเอง ที่กำลังดำเนินไปอยู่ในขณะนั้นๆ และโดยดูจากผู้คนที่คุณดึงดูดเข้ามาหาตัวเอง ดาวเคราะห์โลกของคุณ และทุกสรรพชีวิตที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ กำลังอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ ที่ได้ถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่สมัยที่ดาวเคราะห์โลกเริ่มมีสิ่งมีชีวิตเข้ามาอาศัยอยู่ใหม่ๆ เมื่อนานแสนนานมาแล้ว ดังนั้นทุกๆสรรพชีวิตจึงจะต้องเลือกเส้นทางเดินของตัวเองแล้วล่ะว่า 1. จะตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องจากภายในของตัวเองที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหรือไม่ ซึ่งก็จะนำพาไปสู่อิสรภาพและอนาคตที่สว่างไสวยิ่งกว่า หรือว่า 2. จะเลือกมีชีวิตอยู่ในฐานะที่เป็นสมาชิกคนหนึ่งในฝูงต่อไป ที่เอาแต่ทำตามผู้นำฝูงอยู่ร่ำไป ผู้ซึ่งจะทำให้คุณติดบ่วงอยู่ในกระบวนทัศน์เก่าๆ แห่งความไร้พลังอำนาจ การมีข้อจำกัด และความทุกข์ทรมานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทั้งหมดที่คุณจะต้องทำก็คือ การทำตามแรงกระตุ้นเตือนจากหัวใจและจิตวิญญาณของคุณเอง จงก้าวเดินออกมาด้วยตัวเองเป็นก้าวแรกก่อน จากนั้นเราก็จะช่วยเหลือคุณเอง ให้ก้าวเดินต่อๆไปได้ในทุกๆก้าวย่าง ตลอดเส้นทางแห่งการกลับคืนไปสู่วิถีชีวิตที่แท้จริงของคุณเอง ก็มีคลิปต่อนะคะ แต่จะยาวเกินไป เดี๋ยวเราต่อในคลิปที่2นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีด้วยกับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ